สวัสดีค่ะ มื้อนี้ มื้อไปสู้หยัง สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็อยู่ที่ช่อง Julie N P Channel เนาะค่ะ มื้อนี้ เราก็ได้ไปซื้อกุ้งมาค่ะ กุ้งสดสดเลยค่ะ มื้อนี้เราสิ มา ซาซิมิค่ะ ซาซิมิกุ้งสดค่ะ กับ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะนี่ แดงๆเผ็ดๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะ กุ้งของเรา ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ผักก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็มีแค่แตง ต้นหอม แล้วก็ผักชีเท่านั้นล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ เมนูของเฮามื้อนี้เนาะค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกันนี่ ซาซิมิกุ้งสดค่ะ นี่ ตัวก็บ่ใหญ่เท่าใดค่ะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะค่ะ นี่ แกว่ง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  นี่ค่ะ อืม นี่เลย กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อืม สดค่ะ อืม ใสๆค่ะ อืม หวานเลยค่ะ สดๆหวานๆ ขาวๆค่ะ นี่ นี่ค่ะ ใสๆอืมน้ำจิ้มเผ็ดๆเนาะค่ะ เข้ากันค่ะ กินแล้วหวานค่ะ อืมเคยกินบ่ค่ะ พันกุ้งสด พันกุ้งกุ้งสดก็จะมีกุ้งสดจั่งซี้ค่ะ แล้วก็มีผักเครื่องเคียง แล้วก็ขนมจีนค่ะ เหมือน เหมือนกับอัน เหมือนกับแปะซะนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเอากุ้งมาพันค่ะ อืม ได้แบบรสชาติแซ่บขนาดค่ะอืมค่ะล้างดีๆค่ะเนี่ยอืม แม่ก็ บ่กินนำเนาะค่ะ นี่ เห็นบ่คะ ใสๆเลยสดๆ เราบ่กินดิบเนาะค่ะ แต่ว่าอันเนื้อเรากินอยู่ แต่ว่าอาหารทะเลเราบ่กิน อืม มาเด้อค่ะ มากินนำกัน แซ่บค่ะมื้อนี้ อืม วิธีล้าง กุ้งบ่ให้มันคาวเด้อค่ะ อืม ล้างด้วยน้ำเกลือค่ะ จักสองเทื่อ ก็ล้างจนสะอาดค่ะ หรือว่าจะเป็นน้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะ พอเราล้าง น้ำเกลือหรือน้ำส้มสายชูแล้วสัก สองน้ำแล้วก็ล้างทำความสะอาดดีๆ หรือว่าจะล้างด้วยโซดาอีกเทื่อหนึ่งก็ได้ค่ะ จะบ่มีกลิ่นคาวเลย เวลาเรามากินจั่งซี้ค่ะ มันจะบ่มีกลิ่นคาวเลย อืม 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 อร่อยค่ะ <laughs> จัดรอบแลงๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่เลย อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆหวานจุ๊ยๆค่ะ อืม เปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะ <laughs> อืม ได้ใจค่ะ อืม นี่ นี่เลยค่ะ อืม นี่ค่ะ นี่เลยนี่ อืม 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 ตัวสุดท้ายค่ะ อืม นี่ค่ะ อืม อืม ตอนนี้ก็เบิดแล้วเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ จบคลิปแค่นี้แล้วเนาะค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ